Hey, you're ready back to back. Death comes running on a midnight train. Back to back. Conscience is swimming to the end. Back to back. Cannot let anyone do it again. Back to back. I can no longer pretend.
Suppressor Suppressor Sentry นี่มันจะบวกกับมันจะได้มันได้ skill ของเราไปด้วยป่ะ skill เก็บเสียงของเราไปด้วยป่ะวะ
ไม่แน่ใจอ่ะไม่เคยลอง
ไม่เคยลองเนาะ
ต้องลอง
ต้องลอง
ต้องมี mod ด้วยถึงจะชัด
นั่นแหละต้องมี mod ดูด้วยว่า damage เท่าไหร่มันไม่รู้ตอนนี้
ถ้าใช้ mod อะชัด ใช่ใช่ถึงจะชัดมาก มาดูแบบดิบๆอย่างนี้ไม่รู้เรื่องหรอก
อืม
After Shock คุณคุณอ๋อที่อะไรนะ
แต่แต่คิดว่าผมมันคงไม่ได้
ขน save อะตอนที่ save มาใหม่ๆเลยอะ
ตอนขนเซฟ อ่ะฮะ อ๋อ นึกออกแล้ว
โอเคหารถกันเนี่ยเจอแล้ว
นี่คันแรกอยู่ตรงนี้เลย
เฮ้ยไม่เคยเล่น
เฮ้ยเคยดิ
ไม่ด่านเดียวกันแม็กแต่ว่าแม็กไม่เคยขึ้นมาข้างบน อันนี้มันคือข้างบนมันจะมีข้างล่างนี่ไง
โอเคนั่นนะ
ลองมองลงไปดิ
นั่นนะสองคันต่อไปต้องไปหาโฮโฮ
อ๋
โฮโบ
อีกอันหนึ่ง
อ
ลงไปดิใครใครใครลงได้ลงก่อนเลยเฮ้ย
ลงไปหาโฮโบ
โอ๊ยเหี้ย
เดี๋ยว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  เร็วไปเปล่าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเกิดเร็วไปป่ะ
มาวะ มาไงวะ เออ
ลงมาบนหัวแม็กอะ
Fuck Dozer มาแล้วครับ
ใครก็ได้เฝ้าข้างบนไว้ก่อนนะเดี๋ยวผมลงมาหาโฮโบ
โดเซอร์สองตัวเลยครับ
เฮ้ยมึงยอมไม่ยอม
เอ้ยเจอแล้วเดี๋ยวไอ้เหี้ยโฮโบวิ่งไปแล้วอืม
เอาไง
แป๊บนึง
ถ้าพลาดก็รี
อ๋อ fuck
เจอไหม
ไปไหนวะ ไอ้เหี้ยโคตรไวเลย
รีไหม
ไอ hobo ที่บ้านนี่ใช่ที่มันมีมีดหรือเปล่า
ทัน ใช่ เนี่ยได้ละ
อ๋อ
เรียบร้อยโอเคเล่นปกติ
ทันแล้ว มันวิ่งมาแอบไง ดีนะมันไม่ได้วิ่งหนีไปเลย
โฮโบ ใช่ปกติมันวิ่งหนีนอกฉากได้ด้วยโฮโบ
โคตรไวอ่ะ
เอ พี Loud Enable อ่าเฮ้ยพี่ว่า เอ พี ลาวดีนะเว้ย ประหยัดกระสุน
มันก็
มันแรง
ขึ้นเยอะเลย
ดี แต่
มันยิงทะลุ
เพราะมันยิง
มัน
เกราะได้
ช้าๆมันยิงช้าๆไงประหยัดดี
แต่ลูกปืนมันน้อย
อ๋อ ไม่เน้นศาสตร์อยู่แล้วเอาให้ศัตรูตายกูก็พอใจแล้ว
เฮ้ย
ดู taser ให้หน่อย
ไหนวะ
เจอละเจอละ
เลื่อยเลื่อยติด
อ่ะให้ครับ
ต่อเกาะ จริงๆคนเฝ้าไม่ต้องฆ่ามันก็ได้มันพวกเดียวกับเรา โอ้
แม่งี้ก็ดีนะรู้สึก sentry งี้ก็ดีนะ
ก็ดีอะแต่ก่อน sentry มันเทพอยู่แต่มันดึงไม่ได้
เฮ้ย Sentry ใช้โหมด เอ พี กระสุนใช้น้อยกว่าลงเยอะเลยนะ
มันมันยิงช้าไง
เหรอ
ใช่นั่นแหละเพราะงั้นเนี่ยดีกว่าใช้ เอ พี โหมดดีกว่าเยอะเลย
อืมแค่ยิงช้าเฉยๆมันยิง
ไอ้หมด
ไม่เป็น
ทะลุโล่
มันยิง
ปัญหา
ได้ไงประเด็น
ไง
นั่นแหละแค่นั้นแหละต้องการแค่นั้นแหละไม่มีปัญหายิ่งดี
ใช่ sentry มันจะเปลืองลูกปืนตรงยิงโล่นี่แหละ
อัพ fuck shit โอเค
เฮ้ยดึงต้องดึงที่ไหนฮะเป็นคนของกันละ
เอ้าเสร็จแล้วเนี่ยอันนี้
ของกันละเดี๋ยวไปเรื่อยฮะ
ลงไหนวะ
เดี๋ยวนะยังใช้มันยังใช้กระสุนแบบสองกระบอกเหมือนเดิมไม่ใช่เหรอ
เดี๋ยวแป๊บนึงนะ
เนี่ยพอสลับเป็นกระบอกที่สองแล้วยังไงก็วางไม่ได้กระสุนไม่กระสุนไม่พออยู่ดี
เหรอ เจเซอร์มันอยู่ไหนวะ
น่าเจอแล้วนะนะ
โอเคไม่ทันละ
โอเค
ตายก่อน โดเซอร์แม่งอยู่ใกล้
โอเคตายแล้ว
ไหวไหมเนี่ย
ๆอ๋อใช้สองกระบอกเหมือนเดิม
ใช่กระสุนทั้งหมดสองกระบอก
โอเค
แต่จะเน้นที่กระบอกแรกมากกว่ากระบอกที่สองจะจะใช้นิดเดียวแต่ก็ต้องใช้ทั้งหมด
โยนตรงเนี้ย ตายเถอะ
ไม่ยอมแพ้ ยึดมั่นในหน้าที่มาก
มาช่วยขนของหน่อยครับ
โรเซอร์ครับ
ขอเก็บ
โรเซอร์ตาย
เก็บข้าวเก็บของอ้าว
เปิด
fuck what shit โดน
อีกหนึ่ง นาที
อ้าวล่วงเหรอ
ถีบเต็มหน้าเลย โชเกอร์ถีบเต็มหน้าเลย
เรียบร้อยไปแล้วหนึ่ง
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ร้อยตายแล้ว
Thank you
โอ้ยไหนอะ
โยนโยนตรงข้างล่างอ่ะตรงนี้ตรงเนี้ย ตรงรั้วตรงเนี้ย
ข้างบนนะง่าย
ตรงเนี้ยตรงเนี้ย
ใช่
อ๋อเห็นละเห็นละเห็นละ
โยนลงไป
ข้างบนจะง่ายถ้าข้างล่างมันต้องกดหลายต่อ
ตรงนู้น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 รั้วฝั่งนู้นรั้วฝั่งนู้น มีใครวางวางซอยังอ่ะ อ๋อ
วางแล้ววางแล้วกำลังซออยู่
อืม
ไม่มีซอมีแต่ซอลเค็มแต่ดี Sentry กูไปไหนหมดละ Sentry ยังทำงานปะวะ
สามสิบหกวิ แล้วแล้วทำไมเอา sentry silencer มา
ก็จะลองไงว่าได้อันนั้นหรือเปล่าไงได้ damage special หรือเปล่าไง
คิดว่าได้ไหม
น่าจะได้นะเพราะเห็นยิง taser ตายด้วยเมื่อกี้
ตายเลยเหรอ
อ่าฮะ
นับเป็น suppressed weapon ก็ได้อะคิดว่าถ้ามันนับนะ
ใช่
ใช่มันแล้วแต่ตากาเกมอะ แล้วแต่เกมเลย
ถ้าตะกาเกมนับก็แย่อะแม่งแรงที่หายเลยนะ
แบบตอนอาคิมโบมาแรกๆมันไม่นับ
นี่ไงมันหันมายิงโป้แล้วนี่ก็ล้มเลยอ่ะสุดยอด
ไอ้เหี้ยกูหลับ ไอ้เหี้ยกูหลับ
เอ้า
เรื่อยเสร็จแล้ว
ไหวไหมเนี่ย
What the fuck
ไอ้เหี้ยกูหลับ
เรื่อยเสร็จแล้ว
เล่นไปหลับไป นี่มันไอ้เหี้ยนี่มันง่วงนอน gaming นี่วะ
ไอ้เหี้ยแล้วยืนเฉยเลย แม่งงงเออขอบคุณครับ
ไปหลับอยู่ตรงไหนเนี่ย
หลับอยู่ตรงซอก <laughs> แล้วไม่มีใครยิงด้วยนะ
เพราะ Sentry ช่วยไว้เนี่ยต้องขอบต้องขอบคุณ
ยังดีนะไม่มีใคร
Sentry เลยได้บอกก่อน Sentry ช่วยไปเลยเนี่ย
วายเซนทีสิครับกราบ
โอเคครับ
กราบ Sentry แล้วกราบ
กราบ
ถูก
Sentry แล้ว Sentry Sentry ตั้งไปมันมาก
มาลงเลย
เอ้ย sentry โหมดเอ
ลงดีๆนะอย่าลงทางลัดกัน
พีแม่งดีมากบอกไว้ก่อน
ลงทางลัด
กระสุนเหลือเยอะเลยอ่ะกระสุนเหลือโคตรเยอะ ไม่หมดสักทีอ่ะ
อืม
เหลือเจ็ดสิบนี่เหลือเจ็ดสิบ
จริงๆวางสี่
ขนของไว้ตรงไอ้นี่เลยตรงกำแพง
อันนี้อีกเก้าเปอร์เซ็นต์ อันนี้อีกร้อยเปอร์เซ็นต์
ตรงรถไฟนะเดี๋ยวเข้าไปรถไฟนะ
เออ
ลงแล้วใช่ไหมจะลงกันแล้วใช่ไหมเนี่ย
เดี๋ยวขนไปตรงไอ้นี่ไงตรงเลยลงลงลงเลยลงเลยลงเลยเก็บมาให้หมดเลยก็ได้
ก็บอกกันก่อนจะได้เก็บคืนมาด้วย อ่า
ไอ้นี่ไงไปตรงไอ้ตรง ไปโฮตรงข้างนอกอ่ะ
จริงเอารถมารับเลยก็ได้นะง่ายกว่า
เป็นท็อปเป็นท็อปเป็นท็อปจอแล้วเนี่ย
ใช่อ่ะ
จะว่าไปแล้วเก็บ
เอารถมารับมันก็
จะว่าไปเออลืม
ไม่งั้นก็ไว้ตรงนี้
เออเมื่อกี้ลืมดูว่าว่าได้กระสุนปืนคืนเปล่าเวลาอะไรนะเก็บเก็บ
ก็รถมารับดีกว่า
sentry คืน
เพราะว่ากว่าซิมโฟจะมามันนาน
ไม่ได้ ลองลองดูดิลองวาง
ไม่ได้งั้นก็เปลือง
ลองดูลองเก็บดู
เดี๋ยววางไปก่อน อ๋อได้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 คืนได้คืนได้คืนดีมาก
ดีครับ ได้เยอะปะ
ได้ก็ได้เท่าเท่าขับคืนมาเท่าเดิมอ่ะ
อ๋อ
พอดีเสียไป
กี่เปอร์เซ็นต์ก็กี่เปอร์เซ็นต์เท่านั้นแหละ
เท่าที่วางไว้ เดี๋ยวเอา ซี โฟ ไปวางแล้วเดี๋ยวเอารถมารับดีกว่า
ใช่จะได้ไม่ต้องขนเหนื่อย
งั้นเราอยู่นี่ไปเลย
อืม
จริงด่านนี้วันดาวมัน
อยู่อยู่ตรงไหนก็ได้อย่าหลับ
ไม่น่าจะ
นี่มันง่วงนอน gaming
สู้เขา sentry
ไม่ความสามารถพิเศษหลับระหว่างเกมได้
เออ อ่า shit shit
ใครยิง sentry ฉัน
ยิงแม่นกันนะเซนที่
เหมือน <laughs> ก็ก็เหมือน sentry ในในในโอวัตไงโคตรแม่นเลยใครทำอะไรไม่ได้เลย
โคตรแรง
ยืนเฉยๆก็ play of the game แล้ว
accuracy หนึ่งร้อย
ท็อปยอน
วันนี้อยากกลับไปเล่นเพราะอยากได้ skin ไอ้นี่นะเมอร์ซี่อ่ะ
ได้แล้วเปิดกล่องแรกกูได้เลย
แจ่มแมวมากเมอร์ซี่
เหรอ
เออเปิดกล่องแรกได้เลยได้ได้วิทได้วิทเมอร์ซี่มาเลย
จะได้จะดวงดีไปไหน
ฮ่าฮ่าฮ่า
ต้องใช้ power of money แล้วมั้งเนี่ย
นี่คือ เพื่อเมอร์ซี่เลย
ใช่ อยากเล่นเมอร์ซี่ขึ้นเยอะเลยเพราะเมอร์ซี่ชุดนั้นแหลมมาก
แหลมที่สุดแล้วมั้งในบรรดาชุดเมอร์ซี่ทั้งหมด
ใช่ ขาขาวมาก ปกติตัวละครโอไว้เขาจะใส่อะไรนะใส่เป็นเป็นชุดหนังชุดสเปนเด็กกันไม่ค่อยเห็นขาอ่อนเท่าไหร่
อือฮึ
มีชุดนี้แหละเห็นขาอ่อน
ขาว
แหลมมาก
นะเป็นชุดหนังไง
ใช่ มันยิงโดเซอร์ตายด้วยเว้ยสุดยอด
แต่มาไม่ครบ กลายเป็นว่า skin โทบิออนอะที่มันเป็น skin ไอชุดไวกิ้งไม่มีแต่เป็นชุดรีเปอร์แทน
อ่าฮะ
ชิวชิวชิว
ใช่
ชิล
รออยู่
ชอบจริงๆเลยสไนด่านนี้แม่งโอเคอะ ด่านแม่งกว้าง
อ่าฮะ ฝัก
มาทำไม
โอ้ฮอ
แตะ
drop ซีโฟ
แตะ
ตรงนี้มั้งเนี่ยเหมือนจะใกล้เลย
ไอ้ก็ดีมากเออหอมแล้วนี่
ใช่ปะวะ กำลังโอ้โหดีเลยครับ
ดีงามมาก
ได้ละไม่ต้อง
วางไม่ได้จริง fuck
เอ้ยใครล้มเลย
ไปช่วยหน่อยเร็ว
โดน โดน Cloaker ยิงตายอะ
ช็อปเปอร์มึงจะรอดไหมเนี่ย
โดน Cloaker ยิงตายอะเหลือเชื่อ
ระวัง โอเคตาย
แม่ง
เรียบร้อย
แย่กว่าโคเกอร์เตะตาย
ใช่โดน Cloaker ยิงเดินมายิงตายเฉยเลย
เฮ้ยแมลงนะอยู่ในเนี้ย
เดี๋ยวเราเอารถมารับ
On the one เอา sentry วางบนรถได้ไหม
เออน่าลอง
<laughs> Payload เลยทีเดียว
มันคงหาหน้าดู
เดาว่า sentry ตก
<laughs> เสียดายวะ
ใช่
ตกจากรถอะ
ถ้าได้นี่ฮาแน่นอน
ที่ medic นี่มันพีจังวะ
<laughs>
เรียบร้อย
ช้าๆลูกช้าๆยิงเร็วไปแล้ว
มาแล้ว
จ้าจ้า
แล้วไง
เออโอเคยิงขาเห็นแล้วว่ายิงขาได้
รถมาแล้ว รถมาแล้วรถมาแล้วรถมาแล้วมามา
จ้าจ้า
คนของกัน เย่ถอยได้แม่นมาก
เสียบผ้า ไม่เข้า
ต้องโยนเข้าไปลึกกว่านั้น
อืม
โอเค
อ่าฮะ
เฮ้ยโอเคทิคนี้น่าจะใช้กับบอลดาวได้ ให้คนไปขับรถมา
มาอะไรอ่ะ ใช่เพราะว่าไม่ต้องไม่ต้องเจ็บด้วย
ให้คนไปขับ อืมไม่ไม่ต้องไปเจ็บตัวตรงนั้นอ่ะมาเดี๋ยวเราขับ ขึ้นเลยขึ้นเลยขึ้นเลย
โอเคขึ้นเลย
ขึ้นหมดยัง
อ่ะ
ขึ้น
ไม่รู้แล้ว
โอเค
รถขึ้นรถ
ขึ้นแล้วจ้ะ
อีกคนนึงขับอีกคนนึง
ขึ้นไงวะ
นะ
อ๋อ ได้ละไป
เอออย่างเงี้ยไม่เจ็บตัว
เจ็บเจ็บเจ็บ
รู้สึกว่าอย่างเงี้ยเจ็บตัวน้อยกว่า
ใช่
อ๋อฝากลืมเก็บ sentry มาด้วยสองอัน
ถ้ามานั่งขนมาเนี่ย โอกาสเจ็บตัวสูง
บาย
<laughs> ช่างมัน ลืมเก็บ sentry ไปด้วย
ไม่เป็นไร
bye bye sentry bye bye ทิโมธีและทิม
บายบายเซนซี่
อ้าวเฮ้ยรถติดเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึง
มี่
ติดไฟแดง
เย่
รอแล้วก็รอฮอหาที่แคมป์
สุดแฟ่
ลองดิลองเอา sentry ไปวางบนรถดิ
มันมัน
เฮ้ยลงไงวะ
มันจะไม่ได้วะ
กด F กด F
<laughs>
ไม่ได้มันมัน
ตรงเนี้ยตรงเนี้ยตรงเนี้ย
เข้าไหนก็ออกอย่างนั้น
มันมันไม่ให้วาง
ตรงนี้วางไม่ได้ใช่ไหม
เอา fuck แป๊บหนึ่งเดี๋ยวขออีกรอบโดดไม่ขึ้น ฮึบ fuck ไม่ขึ้นอยู่ดี โอเคฮึบ ฮึบ ไม่ได้ไม่ได้ไม่ให้วางไม่ให้วาง
อืม
รู้มาก
โอเค ดีดีดีไม่งั้นแม่งโกง
วันดาวได้เลยจริงๆถ้ามันวางได้
<laughs>
สามร้อยหกสิบองศา
อ่ะมาแล้ว ของพร้อมบูตามตามตามสะดวก
ตามมีตามเกิด
แค่ overkill เราบูได้
โอ้ชิวๆโอเค
สู้เขา Sentry Sentry หน้าตาเปลี่ยนไปเยอะเลยว่ะ
ใช่ มันเปลี่ยนจากไอ้นี่ไงจากไอ้กระเป๋า
ใช่
M เอ็ม พี ไฟว์ เค เป็น
โอ้ดอสอะ
เปลี่ยนจากไอ้เอ็ม
ไม่ต้องห่วงเรามี Sentry คุ้มกัน
พี ไฟว์เป็นพีเก้าสิบ แทนไง
อ่าฮะใช่
อ๊บ
ถ้ามันเดินได้จะเท่มาก Sentry เดินได้
เดินได้
เฮ้ออลิเก่ามาอีกแล้ว
Sentry เดินได้จะเท่มากเลย Sentry เดินได้
เขาเรียกว่าแทงนั่นแหละมันไม่ใช่ sentry แล้ว
เฮ้ย
<laughs>
โอ้
เฮ้ยเดี๋ยวตรงตรงนี้หลบได้
สไน
เออเราต้องหามุมหลบสำหรับวันดาวด้วยนะวันดาวเราจะไปซุกที่ไหนดี
บนรถไฟเหรอครับ ช่วงแรกบนรถไฟแล้วช่วงสองอยู่ห้องนี้แหละ
นึกว่าซุ่มอยู่ใต้ดินตรงตรงเนี้ยตรงเนี้ย
ตรงนี้ไม่ได้
ตรงเนี้ย
ตรงนี้มันโล่งไปอีกฝั่งหนึ่งโล่ง
ฝั่งนี้เจอ Sentry ยิงหมดเลยเว้ยสุดยอด Sentry เก็บไปบ้าง Sentry สามสิบเก้านัดเยอะแยะ นี่เหลือสี่จะหมดแล้วอันนี้หมดแล้วเอาขึ้นมา วางใหม่ ฝักสุดไม่พอ
เจ็บดิ มีกระสกระเป๋าเหลือเยอะแยะ
นั่นแหละ กระเป๋าเหลือเยอะแยะนั่นแหละปรับเป็น เอ พี ลาวถูกแล้วพอไม่ปรับเป็น เอ พี ลาวนะวางปุ๊บลดละ สิบเปอร์เซ็นต์ อ่ะวินาทีเดียวแม่ง สิบเปอร์เซ็นต์ อ่ะ
อือฮึ
ปรับ เอ พี ลาวแม่งอยู่ได้โคตรนานเลย
อืม
อ่า
เออ
อ้าวฟัก
อะไรของมึงอย่าไหม้อะ
มันต้องเดินถอยมานิดนึงเพื่อเพื่อปรับโหมดเนี่ย <laughs> มันน่ารำคาญด้วยแหละจริง
อืม
ยืนใกล้ๆมันจะเก็บเป็นเก็บ sentry กลับต้องเดินถอยมานิดนึงถึงจะเป็นปรับสวิตช์โหมดได้ทำไมวะ
อืม
Dozer motherfucking bulldozer
เออ
อืม
หน้ากากไม่แตกเออแตกแล้วนั่นแหละ
อุ้ย เขากูจากไหนวะ
ข้างหลังเลย
อ๋อ
นั่นแหละหมดยังลูกกระสุนปืนสู้เขาเต็มที่
ตูเขาเจ้าเซนที่
จริงเราก็ไม่ต้องปล่อยให้มันหมดแล้วก็นั่งหยิบเข้าหยิบออกก็ได้นี่หว่าจะว่าไป
อะไร
อือฮึ
คิวคิว fuck you taser เรียกกันไป
Sentry เราเทพแล้ว
เปิงเปิง
น่าจะบอก
เปิง
damage Sentry ด้วยอยากให้มันบอก damage ไปด้วย มาเลยป่ะ
เสร็จแล้วเสร็จแล้ว
อืมแม่เดี๋ยวเดี๋ยวเราไปลองหาวูฟหัดมาใช้ก่อนนะได้ มาขึ้นรถขึ้นรถขึ้นรถ
เฮียทุเรศไอสัตว์
แบบ
ขึ้นรถขึ้นรถขึ้นรถ
bye bye sentry
แม็กแม็ก อ้าวแม็ก
อ๋อต้องขึ้นเลยเหรอ
ขึ้นเลยขึ้นเลยขึ้นเลย
นั่งนั่งเลยนั่ง
ขึ้นละขึ้นละ
โอเคนั่นแหละเป็นอมตะแล้ว
เออรถพัง
เย
ถ้าขึ้นคร่บสี่คนทุกคนจะเป็นอมตะ
ใช่เมื่อกี้โดนยิงอยู่เลย
อ๋อ
bye bye sentry bye bye
บ๊ายบาย
sentry ยัง kill ได้เรื่อยๆอยู่สุดยอดมาก
อืม
sentry ยี่เจ๋งเลยว่ะบอกตรง
โอ้โหร้อยยี่สิบหก
อือหือ
วาง sentry ล้วนๆเลย sentry แม่งยิงให้ล้วนๆเลยสุดยอด
ใช่
อื้อหือ
โอ้สิบล้านเยอะอยู่
แต่เคสในวันดาวคงไม่ได้ใช้สิ่งที่
ต้องลองอ่ะเพราะว่าอย่าลืมว่า sentry ตอนที่เราเคยใช้ในเดดวิดคือ
มันพังง่ายโคตร
บูลโดเซอร์มันวิ่งเข้ามากดแป๊บเดียวนะ
sentry พังใช่ไหม
มันทุบเดียวพังเลยอะเคซี่พังง่ายโคตร
เออ แต่เหมือนแต่เหมือนกับวันดาวไม่แน่ใจว่ามี Skulldozer ที่มันใช้แบบไอ้ light machine gun เปล่า
แต่เห็นในเมเห็นมันขึ้นรูปอะว่ามี
เท่าที่ เท่าที่เท่าที่เจอในตอนนี้รู้สึกว่ามีเจอแต่ตัวที่ใช้ลูกซอง เออ fuck
แต่ไม่เจอเลยสกูเดอร์เซอร์โอ้โหทุเรศละ อุ้ยแปดหมื่นเลย
อืม อืม
รวยไหมล่ะ
เหรองั้นตอนนี้ตอนนี้มีสี่ save
เฉพาะเฉพาะ save อืม
เฉพาะ save อะไร
เฉพาะ save ใหม่ที่ได้
เหรอแล้ว save เก่าอ่ะ
save ใหม่ที่ได้ save เก่าต้องซื้อดิวอยู่แต่ว่าไม่ drop ดิวแล้ว
อ่า
แค่นั้นเอง
เซ็ง
อืม
ดอกไปดอกก็มีค่าเท่ากันอะดอกโคตรยาก
แต่ save แต่ save แต่ save ใหม่ทุก save อะต่อให้เป็น save เก่าก็เปิดได้เลย
อ๋อ อ๋อไม่ได้เลยอะไรอยู่วะเสียดายอุตส่าห์เก็บไว้
โดยไม่ต้อง
โอเค save ใหม่มีปืนอะไรเท่ๆบ้าง โอ้ fuck
เอ่อเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวบอกให้ฟังไปดูเห็นยังเห็นยัง
เห็นแล้วเห็นแล้ว
มีไอเนี่ยปฏิปัติเจ็ดศูนย์ลายไอเนี่ยไฮเปอร์บีทจากเคาน์เตอร์
ไหนวะ
แต่ใช้ชื่อใหม่เป็น Star Spawn ไอสไนอ่ะ
เหมือนเป๊ะเลย
อ๋อ
อืม
ปฏิปัสสตาสปอน
แล้วก็แล้วก็มีไชน่าปั๊บไชน่าปั๊บไอ grenade launcher ที่มัน
อ่าฮะ
ใส่ยิงได้สามนัดอ่ะเป็น secondary แล้วก็มีคินคอฟไอ เอส เอ็ม จี เอ เค อ่ะลายนั้นสวยอยู่
อ่าฮะ มาเปิดเฮ้ยซ่า
แพงด้วย
โฮ
รอ Let's see
โฮโฮโฮ
ได้อะไร
ได้อะไร ได้อะไร
เฮ้ยสตาร์สปอน <laughs> ไอ้สตาร์สปอนป่ะ
ระดับระดับระดับ
อ่าอะไรเนี่ย mint condition
อ๋อมินดีสุด
โอ้โห
มินตอนนี้ราคาแพงนะเนี่ย
New Factory เลย
เหรอจะได้ขาย
ก็ไลไลลี่มาร์คไลลี่มาร์คมันเพิ่งซื้อมาเมื่อกี้มันยี่สิบเจ็ดอะแต่ว่า มินน่าจะประมาณห้าสิบกว่ามั้ง
อ่าฮะ
เพราะราคา
สตาร์สปอน
save ตอนนี้มันอยู่แค่ยี่สิบไอ้ยี่สิบกว่ากว่าเกือบสามสิบ เดี๋ยวแป๊บนึงนะยุค ดี แอล ซี Day นี่คือแบบเราไม่โอเคไม่มี Expert Driver นะ บอกไว้ก่อน
เอาไม่มี medic เหรอ่ะ
ไม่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 เราถือได้เดี๋ยวถือให้
อ๋อเอา medic มาใช่ไหม
ผมมีผมมีไอ้นี่ไงผมมี Jack of all trades ผมถือ secondary ได้
มีแจ็ค
อืม
แจ็ค
แจ็คไงแจ็คแอดเลย
อืม
โอเค ซี โฟ สองอ่า First Aid หนึ่งคน ผมมี
นั่นแหละ
เป่าศูนย์มีไหมเป่าศูนย์มีปะ
medic แล้วก็เป่าเป่ากระสุนอีกคนหนึ่ง Jack of all trades ถือหนึ่งใบเออ
ต้องลอง
เพราะเราเอา Jack of all trades มาเหมือนกันไง
โอเค
Jack of all trades สองคนอ่ะ
อือฮึ
มาเจ๋งไม่เจ๋งไม่รู้ต้องลองเล่นดู
โอติดซ้ายพี่ติดขวานะ
โอเค
บ้าอากิโม
โอเคคันแรกไงคันนี้ก่อนเลย
อากิโมปืนกลมัน
เคลียร์ตำรวจให้หน่อยเอ้ยเคลียร์ยามให้หน่อย
ท่าเล็งแปลกๆ
ได้กี่คันอ่ะ
ท่าเล็งแม่ง ท่าเล็งแม่งตก
มีสองคัน
สามสาม
ตกแปลก
มีตรงนี้คันหนึ่ง
พอดีมั้ง มีสิบสองลูก
อือฮึ
เนี่ยมีตรงผมมีคันหนึ่ง
อ๋อตรงโอเคตรงนู้นก่อนเดยวตรงนี้ก่อนดีกว่า
โอเค โอเคขนของกัน
โอด้านหลัง
เรื่อยสินะ
โอเค
นี่ตรงนี้ตรงนี้ เดี๋ยวเราเลื่อนให้ก่อน
ใช่แล้วก็มี มีตรงเนี้ยตรงผมมีคันหนึ่ง
เก็บเลยเก็บเลยเงิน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 ไปเก็บเลย
โอเค
โอตรงนี้ตรงนี้มา
อ้าวกดผิดกดใช้ดิว
เรื่อยไม่หมดแล้วเนี่ย เรื่อยไม่หมดแล้ว
ต้องขนไปที่ไหนนะ
ที่เอาก็ได้
ตรงไหนก็ได้ต้องรอ
ขนไปทางไหน งั้นเข้าร้านร้านไวน์แล้วกันมั้ง
ดูเสื้อมา
หรือไงดี หรือเข้าร้านเบ
เอาเข้าร้านไปก็ได้
ร้านเบเกอรี่เลือกเอา ร้านไกลๆนี่ก็ได้เอาร้านที่เดียวไปร้านนี้ดูจะปลอดภัยกว่า
ได้มาอีกใบละ
อืม ของเยอะของเยอะ
มีเงิน
ได้เงินอืม ไม่ต้องพลิกล็อกหรอกไม่ต้องพลิกล็อกหรอกเข้าไปอยู่
โอเคได้มาอีกหนึ่งใบ
อืมแป๊บเดียว เก็บของไปเลยเก็บของไปเลยเก็บของไปเลย
โดเซอร์
ดีมาก มาริโอเก็บของ
โอเคหมดแล้วมั้งหมดแล้วหมดแล้ว
หมดแล้วหมดแล้วออหลุดละ
โอเค
เราเอาเร็วเราเราเอาเร็วไว้ก่อน
ห้าใบ
อืม ออหลุดแหละแต่เอาเร็วไว้ก่อน
ไม่ต้องห่วงมี sentry คอยกันให้อยู่บ้างไม่ต้องห่วง
ได้สักถ้าได้โลโบรนะจะแรงกว่านี้
เออพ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 อไม่ได้อัพบอดี้เอเวอร์ไทนี่เบามากเลยทีนี้กัน
เบามากต้องยิงหัวอย่างเดียว
ใครยิงวะ
คือตอนนี้กาดยังไงให้มันโดนตัวก็พอ
โอ้สไน
สันในนี่เองว่าอยู่แบบเลือดหมดไปหมดเป็นหลอดหนึ่งเลยอะไรวะ
โอแมนนี่แอกขึ้นบานเลย
อืม
อ้าวไม่ใครเอาไม่ได้แอบมาบ้างเนี่ย
บูลโดเซอร์
นั่นนะฟ้ามาเลยไม่รู้ใครเอามา
มีช็อปเอามา ช็อปเอามาช็อปเปอร์มา
โอเคจะได้เปลี่ยน
โอ้รถมาละ
ไปไปไปคนคน
คนเร็ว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 คนเลย
คนคน
โอ้ ซี เค ซี เค โอ้ ไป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 ขนขนขนไปรถเลยไปรถเลยไปรถเลยหยิบอีกหนึ่งใบแล้วไปรถเลย หยิบคนละใบแล้ววิ่งเลยรถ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 มา
เรียบร้อยละ
จ้าจ้า
มา
คนเลย
ครบ
โดนโอ เค
go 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 โอเคผ่านไปหนึ่ง
เรียบร้อย
transport
เย
ไปถึงสามนาที
้
สองนาทีสี่สิบห้า
ไวโคตร
โคตรแวน โคตรแวน
แต่ไม่เจอ Intel เลย
<laughs>
ไม่ต้องเจอไม่ต้องเจอ
หรือว่ามันมีอีกอันหนึ่งอะที่ว่าเราต้องไปไปเทรนไทย
เพราะเดี๋ยวนี้ หาไฮเทนไฮมันแยกไปแล้ว
เยี่ยม
เอานี้แยกกัน
แยกไปแล้วเทนไฮไม่ต้องหา info แล้วมันแยกเป็น
กดซื้อ
อ๋อ
เทนไฮกดเข้าไปเลยใช่
ได้เลย
แต่ต้องออลูเนี่ยมันยากตรงนี้ ไอโคตรเยอะ
ออหลุดไม่ยากครับเล่น overkill
ตอนไหนโคตรเยอะ
มันแค่ snipe เฉยๆระวัง snipe เอ้า fuck you
อากิโบเอส เอ็ม จี ก็เจ๋งนะกู ว่า <laughs> ได้ตัดต้องแสนหนึ่งนะเว้ยโอ้โห
โอ้มอนหมดเลย
สุดยอด
fuck you
<laughs> แสนหนึ่งเลยเว้ย
เหี้ย
โอ้อิจฉาเนี่ย
ฟักยูไปนี่มัด
มาต่อไป downtown
เอาเอามาถูกกันดีกว่าอนาคิดโอเค
เออโอโอกับพี่อนาคิตอีกคนหนึ่งเป็นไอ้นี่ ไม่แมเนียก ปะกันต่อเลย
เดี๋ยวนะ ไอ้ Maniac นี่มันทำให้ได้อะไรบ้างนะ ลืมแล้ว
ลด damage
ลด damage ที่เข้ามา
อืม
อ๋อ งั้นก็ใส่เกราะหนาๆก็ได้ใช่ไหม
แต่ว่าแต่ว่าตัว
ตาม damage ที่เราทำ
อืม ถ้าเราทำ damage ยิ่งเยอะ
โอเค
เพื่อนก็ยิ่งได้ buff เยอะ
อ่าฮะ งั้นใส่เกราะนี่แหละ
อืม
มันได้กับ sentry ด้วยเหรอวะ ถ้าได้กับ sentry นี่โคตรเมฟเลยนะไว้ก่อน
น่า น่าน่าน่าจะได้เพราะระเบิดไฟก็ได้
อ่าฮะ
เอ้ยงั้นน่าจะได้แหละ
บ้างั้น sentry ก็โคตรเทพเลยทั้งนั้น
เอ้ยเดี๋ยวนะเอาจริงๆอ่ะถ้าเล่น transport อ่ะรู้สึกว่า Expert Driver จำเป็นนั้นเนี่ยเพราะว่ารู้สึกว่า transport มันจะไม่มี Escape มั้ง หรือมีวะจำไม่ได้
มีมีมี
มีนะ
มีไหมเหรอ
มี
เหมือนจะมีแค่บางด่าน น่าจะมีแหละ
อันนี้ downtown ใช่ไหม
อันนี้ downtown อันนี้ downtown ยากหน่อย
ยากเพราะยากสุดนี่ต้องเป็น park ไม่ก็ dockyard อะ
ไมคอนรถยากสุด
คอร์รถนั่นแหละยากสุดละ
โอคันนี้ก่อนตามพี่ไหม
ส้นตีนเพียบ
เหมือนเดิมซ้ายขวา
ออฟ
เรียกตำรวจหน่อยจ้า
จ้าจ้า
แล้วก็คันหลังโอ
สอง
คันเยื้องก่อนคันเยื้องริมถนน
พวงแตกเลย
โอเค
โอเคมีสามคัน สี่คัน
มา
เดี๋ยวตรงผมมีคันหนึ่งอ่ะเนี่ยจะดิวไว้เป็นสัญลักษณ์แล้วกัน
ฮะ
ไป
มีอีกคันเหรอสี่เหรอ
สี่คันครับสี่คัน เนี่ยผมดิวไว้ให้ละเป็นสัญลักษณ์ โอ้
ต่อให้เก็บ loot ก่อนแล้วกันจะได้เรียกรถไป
โอเค
ไม่พอแล้วคันนี้ต้องต้องต้องดีลเอาละ
ตามนั้น
เดี๋ยวอัปเกรดดีลให้
เดี๋ยวอัพให้ โอเคพี่อัพมา
ต่อไม่ไม่ไปต่อไปต่อไปโอต่อไป
นี่ไม่หมดแล้วเนี่ยเดี๋ยวค่อยเดี๋ยวค่อยมาเรื่อยแล้วกัน
มาแล้ว มาแล้ว Taser มาแล้ว โป๊กเกอร์มาแล้ว
โอเค
ตรงเนี้ยมีงานหนึ่ง
Taser มาแล้ว
โอเคโอ้ครบแล้ว
นั่น
โรเซอร์มาแล้ว
ได้เงิน
ห้าใบ
เหลืออีกช่องหนึ่งโอ
โรเซอร์มา
โป๊กเกอร์ตาย
แหมชอบชอบเซนชอบ sentry อย่างนี้เจ๋งเดี๋ยว sentry อย่างนี้เจ๋งดีเหมือนกันนะ ปัญหาคือเนี่ยโดนโดเซอร์เข้ามาชนนี่คงจะแย่น่าดูถ้าเกิดไปเล่นแบบพวกเดดวงเดดบิทเนี่ย
เดี๋ยวนี้ไม่มีแล้วเดดวงเดดฟิตมีแต่วันดาว
เออนั่นแหละ
จะโอเวอร์คิว
วันดาวแม่งแย่มาก
ข้ามไปวันดาวเลย
เออ
เดดบิทหายไปเลย
เดดวิดไม่มันเป็นโอเวอร์คิวเมเฮมเวเดดวิด
ไม่ปกติไม่ค่อย
อ๋อเปลี่ยนชื่อเฉยๆว่างั้น
อืม เดดวิดแล้วค่อยวันดาว ใช่ คือเดดวิดเดดวิดไม่ไม่โหดแล้วอะ
มันไม่ทุเรศเหมือนแต่ก่อนแล้วอะ
หลายคนบอก หลายคนบอกว่าเดดวิดง่ายกว่าเดิมนะ
อ่าฮะ
ใช่
คือถ้ามันมาเยอะถ้ามันมาเยอะก็เดิมแต่ยิงเบากว่าเดิมอะน่าจะง่ายอยู่
แต่ว่า อืม ใช่ มาเยอะกว่าเดิมแต่ยิงเบากว่าเดิม
ก่อนยิงโคตรแรงอะ
rebalance โคตรๆอืม แต่แรงเท่าเดดวิดไปอยู่ที่วันดาว
แต่วันดาวมันนั้นถึกถึกมากถึกเกินไป
ไม่กระสุนทำไมวาง
อืม
sentry ไม่ได้กระสุนก็ต้องร้อยเก้าสิบกว่านัดวางไม่ได้จริงดิอีบ้า
โอเกอร์
ไอ้นี่ไง
เออตายแล้ว ว่าทำไมหลบไม่ค่อยได้เลยวะ
บิลดอทมันโดนปรับ มัน nerf ไปละ nerf ดิสไปละ nerf เยอะด้วย
เซ็งเลย
เรื่องอะไรของมันวะกระสุนปืนก็เหลือตั้งเยอะตั้งแยะทำไมวาง sentry ไม่ได้ไม่ยอมให้วางเพราะกระสุนน้อยเกินไปอะไรของมันวะ
โอ้
น้อยเกินไปอะ
ร้อยเก้าสิบนัดเน้นน้อยเกินไป ร้อยเก้าสิบเลยนะ
ช็อปถืออะไรมา
ถือ Akimbo เอ เอ็น จี มา แล้วก็
เซ
อ๋อ
อีกอีกอันหนึ่งเป็นไอไอไอคอบบ้า
คันนารีด้วยหรือเปล่า
secondary เออ secondary ได้หรือเปล่า
คอบบ้าไง
เออ แปลก
ร้อยเก้าสิบกว่านัดอะ
แล้วเราคอบ้าเหรอ
โอ้โห
กระสุนเหลือโคตรเยอะ
โอเคค้นค้น
อือหือ
แต่มันไม่ให้วางเพราะกระสุนน้อยไป
เล่นในนีแอกแล้วขึ้นดีมากเลย
อย่างไกล
ขนของกัน
What
อยู่ไหนนี่
ตาย ตาย เรียบร้อย
โป๊กเกอร์
โป๊กเกอร์
คือปัญหาคือกระสุนน้อยไปไม่ว่าอ้าว
เดี๋ยวรถคันนี้เราดูเอง
sentry พังเชี่ย
ไปเก็บดิ เก็บระวังใหม่
ไม่ได้ มันไม่ให้เก็บ
เดี๋ยวรถคันนี้เราจอดต่อนี่ไง พังแล้วมันพังเลยไง
บ้า
ที่จริงกลับไปก็ได้นะไม่เอาตังค์จบภารกิจอย่างเดียว
โหดลาย
เหรอ ไป งั้นไปเลย เอาเร็วแล้วกัน
คืออยากเผาตังค์อยู่
อืม
ยังไม่ได้เผาสักที
อ๋อ shit
โอเคหมดแล้ว
thank you ครับ ไปไป
ไปกันเถอะ
ลาย
โป๊กเกอร์ โอเคตายห่า
เร็ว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 เดี๋ยว
ไป ครบละ
ไป
อันนี้สี่นาทีแม่งเยอะ มา
On me now
ไปรอเลย ไม่ถึงห้าทีเสร็จ
ไป เดี๋ยวค่อยไปทำ train อีกที
นานอยู่อะผมว่า train
train นานอยู่
ระบบการวาง sentry มันแปลกๆว่ะคือมันต้องการกระสุนเท่าไหร่จากจากเราไม่เข้าใจกี่เปอร์เซ็นต์จากเรา
ว่ามันต้องออลูด
ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ขึ้นไปเลยเหรออะไรเงี้ย
อืม เหมือนจะห้าสิบอะเราไม่ค่อยไม่ค่อยเข้าใจเรื่องการวางที่เหมือนกันเหมือนบั๊กอยู่ในระดับหนึ่ง
เพราะมันเพราะว่าถ้าเกิดว่าต้องการห้าสิบแต่มันเอาแต่ว่ากระสุนที่มันเอาจากเราไปก็แค่สามสิบยี่สิบเปอร์เซ็นต์เองไม่ใช่เหรอแล้วทำไมถึงไม่เอาต่ำกว่าสามสิบเปอร์เซ็นต์ค่อยวางไม่ได้ยังพอว่านี่วางไม่ได้เลยไม่ให้วางเลยอะไรไม่รู้
อืม ลองสลับปืนแล้ววางยัง
ลองแล้วไม่ได้เหมือนกัน
อืม แปลกดิ
มันนับรวมทั้งสองกระบอกไง
อืม โอเค ถ้าเอาทั้งสองกระบอก downtown เรียบร้อย ต่อไปเป็น harbor